สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอัปเดตเกี่ยวกับการล่วงละเมิดการนอนที่ยังคงดำเนินอยู่ นี่คือเหตุการณ์ในคืนวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคืนนี้เป็นอีกคืนหนึ่งที่โหดร้ายมาก การล่วงละเมิดทวีความรุนแรงมากขึ้น เหมือนพวกเขารู้ว่าตลอด สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่พวกเขาทำยังไม่สามารถทำให้ผมอ่อนแอลงได้ ตามที่ต้องการ ตอนนี้พวกเขาจึงเพิ่มความถี่และความหนักหน่วงขึ้น ผมเข้านอนประมาณตีหนึ่ง แต่พวกเขาก็ทำให้ผมตาสว่างจนถึงประมาณตีสี่ ทุกครั้งที่ผมพยายามจะหลับ ผมรู้สึกเหมือนสมองโดนเผาไหม้ มีแรงกดดันในหัวที่ทำให้ผมไม่สามารถผ่อนคลายหรือนอนหลับได้เลย สุดท้ายพวกเขาก็ปล่อยให้ผมหลับ แต่ก็เป็นการหลับที่กระท่อนกระแท่นและคุณภาพแย่มาก ผมได้นอนแค่ประมาณ สามชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อคืน คืนที่สอง ก็คือคืนที่สองติดต่อกันที่เกิดการล่วงละเมิดการนอนอย่างรุนแรง ตอนนี้มาดูคลิปและข้อมูลจากอุปกรณ์ติดตามของผมกันครับ
I'm recording myself going to bed. They're not gonna let me recover. I was trying to sleep half an hour ago. I felt the pressure in my head constantly. I know they're doing something. I'm not gonna let them torture me. I just rather work. Alright, I'm gonna try to sleep again. Let's see if they still keep bothering me. Yeah, I'm still not sleeping. Every time I try to sleep, I fry my brain. And my body can't settle to sleep. So today they really wanna inhumanely attack me. Last night was already a severe night. Now they wanna continue doing it. Almost six A M I'm still waking up. I haven't really sleep. Yeah. I just woke up with a poor night of sleep. So they really did intentionally, like, inhumanely harass me.
อย่างที่เห็นคะแนนการนอนของผมต่ำมาก ตัวที่ชี้วัดคุณภาพการนอนส่วนใหญ่เป็นสีแดง คะแนนพร้อมร่างกายผมก็ลดตามกัน ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา ผมมีถึงสามคืนที่คุณภาพการนอนต่ำมาก อาทิตย์นี้เต็มไปด้วยความทรมาน ตอนนี้ผมอัดวิดีโอนี้ ผมรู้สึกเหนื่อยล้า สมองตื้อและร่างกายหมดแรง แต่ทุกวันผมต้องเลือกระหว่างการล้มลงและยอมแพ้ หรือจะลุกขึ้นและเดินหน้าต่อ และผมเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้ คอยติดตามสนับสนุนและช่วยกันแชร์เรื่องราวของผม โปรดกดติดตามและช่วยกระจายข่าวเกี่ยวกับการล่วงละเมิดที่โหดร้ายนี้ นี่คือสิ่งเล็กๆที่ผมสามารถทำได้ เพื่อสู้กับความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับผม ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขอบคุณครับ